ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้พี่โบจะไปขี่รถออดี้ไปเก็บมะม่วงใช่ไหมครับ
แต่มันไม่นี่
เออไปเลยนี่เต้ยๆกับตาแม็กไปเก็บมะม่วงรออยู่เราขับรถไปเลย ก็ไปเลยนี่ นี่นะคะทุกคนพี่โบ กำลังจะไปเก็บมะม่วงนะคะ โอเคพี่โบจอด อาจอดลงไปเก็บมะม่วงได้เลย
เนี่ย
มันไม่มีประตูลูกก้าวขาออกได้เลยครับไป อันนี้ ตอนนี้นะคะไหนโบ๊ทแม่เดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่
เฮ้ยเราได้มะม่วงกันแล้วทุกคน ได้ได้เลยได้เลยเราวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ตอนนี้เราได้มะม่วงกันแล้วนะคะ พี่โบกำลังเดินเก็บมะม่วงอยู่ นี่ ไปพี่โบไปใส่รถ เออพี่โบไหนเอาให้ทุกคนดูหน่อยดิ นี่ พี่โบได้มะม่วงทั้งหมดห้าลูกนะนี่น้องๆลูกน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ลูกใหญ่โตอ้าวไปขับมะม่วงขับรถไปส่งมะม่วงหน่อยเร็ว อ่าเลี้ยวกลับยังไงนะ อ่าไป เลดี้ โอ้ มะม่วงมันมันม่วงมันโดนคันเร่งเหรอพี่โบเอาเก็บไว้ทางนี้เอามะม่วงมาเก็บไว้ฝั่งนี้ครับ อ่าโอเค ready go ไปเลย อ่าพ่อช่วยหน่อยได้เปล่าเอ๊เดี๋ยวเราเอามะม่วงเข้าบ้านไปส่ง ให้กับตาแม็กกันเลยไปเลยมา พี่โบมาเร็ว เย้ นี่คือรถไปส่งมะม่วงของเรานะคะพี่โบเหยียบแรงๆได้เลยครับ พี่โบเหยียบแรงๆได้เลยนี่ไปแล้วพี่โบกำลังจะเอามะม่วงไปส่งให้ตาแม็กนะคะทุกคน ไปเลย ขี่แรงมากเลยพี่โบหมอบไปแล้วนะทุกคนพี่โบหมอบไปแล้วนะอ้าว อ้าวเอาไปเลยครับมะม่วง เอาไปเลย แต่แม็กมีตังจ่ายโบเปล่านะ
บาทครับยี่สิบบาท
นี่โอเค นี่คือมะม่วงของเรานะคะพี่โบขับมาส่งทุกคนพี่โบลงมาล้างมือก่อนเร็วลูก พี่โบลงมาล้างมือก่อนเร็วครับ โอเค ไปล้างมือเลยโอเคขึ้นรถเลย เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอามะม่วงมาส่งให้กับตาแม็กเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเราจะขับเลย เอาไม่รอเลยเหรอพี่โบ อ๋อทุกคนพี่โบไปแบบเร็วมากเลยนะเนี่ย เออพี่โบไปแบบเร็วมากเลยนะคะรถแรงเปล่า อ๋อรถแรงมากเลยอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลย ว้ายว้ายว้า <laughs> รถแรงมากเลยนะทุกคนรถแรงมากเลยนะแม่ว่ารถแรงมากเลยนะโอ้ยโอ้ยไปไหนไปไหน เลี้ยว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 กลับเร็ว
ไม่เอา
เอ้า พี่โบ
หา
แม่เห็นลูกโป่งพระอาทิตย์ เอาเอาลูกโป่งพระอาทิตย์ขึ้นรถเร็ว เอาลูกโป่งพระอาทิตย์ขึ้นรถเรากันเร็วเดี๋ยวแม่กลับรถให้นะเอาเร็วเร็ว
แม่ป่า
ได้เอาขึ้นเลย
ถือไว้ก่อน
อ่ะถือไว้ก่อนแล้วก็เดินขึ้นรถเลยครับ เรามาเจอลูกโป่งพระอาทิตย์กันที่หน้าบ้านยายติ่งด้วยนะเอาไปเลยเอากลับบ้านเรา เอากลับบ้านเรากันเลยขับไปเลยครับ โอ้เหยียบแรงๆเลยเหยียบค้างไว้แรงๆเลย หักออกมาหักออกมาเอามาแม่ช่วยถือเปล่า
ต้องถือ
อ่าโอเคเดี๋ยวแม่ช่วยถือนะพี่โบหักรถออกมาเลยเร็วๆนี่ ลูกโป่งพระอาทิตย์ของเรา ไปแล้วโอ้ พี่โบไปแล้วทุกคน โอ้โหแรงแรงแรงมากเลยนะน้องๆ ไปแล้วพี่โบไปแล้วพี่โบเลี้ยวเลี้ยว นี่ไงลูกโป่งน้ำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะลูกโป่งพระอาทิตย์ของเรานะคะทุกคนค่ะนี่ <laughs> เบาะหงายหลังแล้วตาแม็ก <laughs> บอกพี่โบหงายหลังแล้วมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยโอเค โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่โบขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ดอกดาดอกเท
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไข่
ให้ใครครับ
ไม่รัก
ให้โบนัสด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บ